อืม ขยันกินดีนะมันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยกินเยอะๆได้โตๆเนาะนั่นแหละ อร่อยไหมนะ กินให้เต็มที่ ฟางมีไม่อั้นนะ ไว้ใส่นะกินเข้าไป กินเล็กกินน้อยกินเป็นโอเคเยี่ยมมากเออขยันกินอย่างนี้เนี่ยนะจะได้โตๆอืม กินอีกกินอีก โอเคนี่แหละดึงเข้าไป อยากกินอย่างนี้จริงๆตัวเขายังโตได้อีกนะครับเพราะเขา น่าจะไม่ถึงแปดปีควายตัวนี้ไม่น่าถึงเจ็ดปี เนาะ กินไปเลยได้โตยังมีโอกาสโตนะ จะโตสูงสุดประมาณเจ็ดปีถึงแปดปีเนาะถ้าตามตำราเนาะ นู่นก็เหมือนกันยังโตได้อีกแต่กินน้อยจังเลยแม่พลอยชมพู